สิบอกหัวใจให้ลองเจ็บดูทั่ว ลากันไปเลยรีบเพลงดีค่ะ ลากันไปเลยเนาะแม่แม่บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะที่บางอะไรนะคะ บางซ้ายในใช่ไหมคะอันนี้บางอะไรนะคะ บางปะอิน แล้วบางปะกงนี่ที่ไหนนะคะ ไม่ได้อะคุณนิว ไม่ได้ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้บางเอาไม่ใช่ บางบางซ้ายในพรุ่งนี้เจอกันนะคะแล้วก็วันนี้บางประอิน <laughs> นึกนึกอยู่ข้างหลังยังเยอะอยู่เลยบอกมือให้หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะอยุธยาขอบพระคุณมากเสียงปรบมือดังๆให้อยุธยาจ้า วันนี้ต้นข้าวสุปริยาขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะอย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะ หนูต้นข้าวสุปริยาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า ขอบคุณมากเลยค่ะ
ลงเวทีแล้วนะครับน้องต้นข้าวนะครับวันนี้
จะไปตลาดเกียวทอง
กลับบ้านแล้ว
ตอนแรกจะไปตลาดสระบุรี
อันนี้อันนี้ล่นปะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่ะก็เสร็จสิ้นวันนี้ครับที่บางปะอินเนาะ พรุ่งนี้ นะครับที่บางซ้ายแล้วก็ ตลาดเกลียวทองท่าเรือนะครับสองงานเนาะ รอติดตามผ่านช่อง YouTube มานาสตอรี่ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม คุณ กันนภัทรใช่ไหมฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแอดมานาอ๋อ ขอบคุณครับคุณประจักษ์นะครับ ภาพวันนี้โอเคอยู่เนาะพอได้อยู่ใช่ไหมฮะวันนี้ก็ ปรับภาพเต็มที่เลย นะฮะ ปรับภาพเต็มที่เลยให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน
สวัสดีค่ะคุณมานา
สวัสดีครับผม
ตามมาจากภาคสระบุรีก็ไปดูมา
อ๋อสุดยอดเลยฮะ เราก็ จะไปเสียงภาพชัดเจนมากคุณปราโมท ขอบคุณครับผมเดินทางไกลใกล้ปลอดภัยทุกท่านนะครับครับผม ขอบคุณครับ นี่ ตอนนี้น้องข้าวก็แฟนคลับรออยู่ข้างเวทีนะฮะ ชัดเจนครับภาพและเสียงคุณกันนะครับนะ คุณสิทธิชัยเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ขอบคุณที่ให้รับชมนะครับคุณ สวัสดนะครับครับผม ตอนนี้ คนก็ขอลายเซ็นอยู่นะฮะ ขอบคุณมานาที่ไร้ให้ชมทั้งภาพและเสียงเยี่ยมนะครับครับผม ลูกสาวคนเดียวอายุ ไป พรุ่งนี้เขามีคอนเสิร์ตนะช่วยน้ำท่วมที่น่าเชียร์นะเชียร์อะไร เออใช่เข้ามาหมดเลย ชาติต่างชาติ ว่าอย่างนั้น โอนสนับสนุนเดินทางสองใบแดงครับขอบคุณครับคุณ สาธร สนับสนุนการเดินทางสองใบแดง ขอบคุณนะครับคุณสาธรที่ช่วยสนับสนุนช่องนะฮะในการไลฟ์สดซองใบแดง ขอบคุณที่ไลฟ์สดให้ดูคุณโสภานะครับ ขึ้นรถนอนเลยลูกพักผ่อนนะพรุ่งนี้ลุยงานจ้าคุณนิว น้องต้นข้าวยังไม่ขึ้นรถนะฮะกำลังพักเหนื่อยอยู่บันได เรามาส่ง
ไม่ได้กลับบ้านแน่ อ๋อตั้งแถวที่ถ้าไม่ลงไม่ได้กลับบ้านแน่ ตั้งแถวกันนะครับจะห้าม ตั้งแถวอ๋อ ตั้งแถวลูก จริงนะ จะขึ้นรถโยน เร็ว ป้าป้า
นี่ขู่ตลอด
นี่ขู่ตลอด
ขณะนี้น้องต้นข้าวรอ ขึ้นรถกลับบ้านนะครับ
ลงแล้ว ประเด็นคือ ใส่โลโก้ไม่เป็น ทำเนี้ยเหรอใครใครสอน ยากไหม เอาใครให้ทำ ยากนะ ตอนตอนสิงหาไม่เป็น
แล้วไปตกก่อน
ไปไหนลูก หนูมาดิ ต่อแถวตรงนี้ก่อน
ไปไหน
ไปเยอะมายาวแล้ว เอ็ดนาได้เป็นบอสแล้วยังค่ะยังเป็นลูกน้องเหมือนเดิมนะ ดีที่ยังกลับมาถึงนะ ไปลงแป๊บเดียวก็มากัน ที่กลับมา ที่ขึ้นมันจะเป็นชันมากขึ้นไปแล้วเรามี ขึ้นไม่ได้ ถอยลงมาใหม่แล้วก็ปรับ ปรับเอ้ยโทษค่ะ
อ่ะตอนนี้ก็ เอฟ ซี รอถ่ายรูปอยู่นะครับ วันนี้ชัดเจนทั้งภาพและเสียง ผ่าน เอฟ ซี ใหม่ อ๋อ เอฟ ซี ใหม่
ด้วยขอด้วย เนี่ย
ครับพี่โสภชาครับผม
โชคดีจ้าทุกคน แล้วสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ไปแล้วเหรอปลอดภัยทุกคนจ้า บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยทุกคนจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ อ่าน้องเดินทางกลับแล้ว
ครับสวัสดีครับ
อ่ะเราก็เดินทางกลับมาแล้วครับ วันนี้พี่มานาสุดยอดโอ้แล้วครับผม ขอบคุณพี่สุภชัยนะครับที่อัปเกรด volume ให้นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่สุภชัยแอดมินช่องมานานะครับอัพอัปเกรด volume ให้นะ ทำให้ภาพชัดขึ้น เอาพรุ่งนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเสกโฮโล อ่ะกลับมาแล้วนะฮะ กลับมาแล้วอ่ะโอเค เราก็ บัดดี้ผมไม่รู้ไปไหนแล้วนะฮะไม่รู้ไปหลับไปนอนที่ไหนบัดดี้ผมมัน ตั้งแต่เข้างานมาไม่เจอกัน อ่ะไป เดินทางต่อครับทุกคนอ่ะน้องต้นข้าวเดินทางกลับแล้วหาบัดดี้ไม่เจอ ลุงสุอ่าลุงอ่าประยุทธ์ ตั้งแต่มางานหาไม่เจอแต่ไม่รู้แกไปไหนไปรอที่รถกัน อ่าก็เห็นลุงประยุทธ์บอกแกไปรอที่รถด้วยนะครับ อ้าวพี่สุภชัยยังไม่นอนเหรอฮะ พี่สุภชัยยังไม่นอนเหรอครับผม ประกาศตามหาลุงประยุทธ์ครับ หาไม่เจอ ประยุทธ์กลับทำเนียบอ๋อ อ๋อพี่สุภชัยยังไม่นอนอ๋อฮะ อ่ะ หาพี่สุภชัยโอ้หาพี่วิทย์ไม่เจออ๋อ เป็นยังไงบ้างคอนเสิร์ตวันนี้โอเคอยู่เนาะ นะฮะ วันนี้แอปนาก็มาตั้งหลงทางวันนี้หลงทาง วิ่งไปนู่น วิ่งไปทางนู่นนะ โรจนะนะ ขอตัวนอนกันนะครับคุณมานาครับพี่นอนเรียนพักผ่อนได้เลยครับ คุณสุรินทร์พิวิทย์กับทำเนียบสตาร์ทรถอยู่ครับอ๋อ โอ้จริงๆนะแกไม่ไม่เห็นไม่เห็นแกเลยอะ วันนี้ครับคุณโสภชา เออ หาพี่ประยุทธ์ไม่เจอนะฮะ โทรไปไม่รับสายที่แกเป็นลงข้างทางหรือเปล่า แอปดาก็หลงอ๋อ คือ ถ้าบอกว่าสี่แยก ข้างอำเภอ บางปีนเนี่ยมาถูกเลยล่ะ แอดบรรดาคุณประยุทธ์เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับคุณนี่รังสรรค์ครับผม หาพี่ประยุทธ์ไม่เจอ ไม่เป็นไรไปรอที่รถแล้วกันโทรไปไม่รับสาย ไม่รู้แกไปไหน ขอบคุณช่องมานาที่ไลฟ์อ่าให้สบให้ชมทางบ้านนะฮะ คนไม่เหนื่อยไม่รู้ขอบ ขอบคุณมานาครับนะครับคุณปาครับผม อ่ะเชื่อว่าต่อไปก็ภาพจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะ <laughs> อ่ะตอนนี้ก็ ลูกแกหายไปไหนโอ้พี่ประยุทธ์ไปไหนน้อเนี่ย ถ้ารจนะก็เลยแล้วครับแถวนั้นคือวังน้อยโอ้ใช่ครับวันนี้หลงไปวังน้อยเลย ยี่สิบกิโล เฮ้ย ไปไปรอที่รถครับ หาแกไม่เจอโทรไปไม่รับสายไปใหญ่นอ เพราะว่ายืนรอไม่ไหวครับหนาวไป ไปรอที่รถไป มานา กับรถอะไร กับรถจะไปกับอะไรอ๋อ กับปทุมครับผม แต่หาลุงประยุทธ์ไม่เจอ โทรไปไม่รับสายไปอยู่ไหนดอ เดี๋ยวไปรอแกที่รถกันหนาว เอา นะครับหลังจาก <laughs> เออวันนี้ก็โอเค เออ ไลฟ์สด เอาเดินก่อน ปทุมก็ไม่ไกลจากบางปะอินใช่ไม่ไกลครับผม ไม่ไกลเลย แต่ว่าหลงทาง <laughs> หลงไปนู่นออกไปทางอยุธยานะ อ่ะทางเพจขอลงกันนะครับไปที่แอปแดงมานาสตอรี่นะครับ ขอบคุณที่รับชม เอาแกมาแล้ว
เจอทนายเขาทักทนาย
อ๋อคุยกับทนายอยู่เหรอ
คุยยาวเลยคุยกับทนาย
อ๋อ
ทนายเนี่ยผมทนายที่อยู่